เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาสว่านนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ไว้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ด้วยนะคะ ขนาด ห้าสิบสี่ โวลต์มาใหม่เลยนะคะ แถมในกล่องนะคะ มีถาดให้สองก้อนนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จเราเขาอุปกรณ์ในกล่องนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะแยกซื้อนะคะ เราก็ขายนะคะ ราคานะคะอยู่เพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็เพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะได้ของแถมนะคะนี่นะคะ เป็นชุดบล็อกขันน็อตเพดานนะคะ มีปลายแม่เหล็กในตัวนะคะ ห้า ดอก ห้า ขนาด พร้อมชุดบล็อกไอว่าสองคูณสามขุนนะคะ รวมเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตามที่แจ้งไปเบื้องต้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีตัวหนอนนะคะ มีดอกไขควงนะคะ หก ดอก หก ขนาด มีดอกยาวมาให้หนึ่งดอก แล้วก็ตัวข้อต่อบล็อกนะคะ แล้วก็เจาะเจาะเหล็กเจาะไม้ให้อย่างละสามดอกสามขนาด ดอกไขควงจิ๋วนะคะหนึ่งแผง แล้วก็มีตลับเมตรให้หนึ่งอันนะคะ ตัวนี้นะคะงอได้ด้วยนะคะ เข้าตามซอกตามซอนได้เลย โอเค มาดูตัวแบตเตอรี่กันนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ จะให้มาสองก้อนอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนจะเป็นแค่ทรงสามเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือจะใช้ได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะคะ โอเค อ่ะ มาดูตัวสว่านกัน สว่านตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้สามารถ slow ตามแรงมือกดได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเบา มันก็จะช้านะคะ ถ้ากดแรงก็เร็วเลยนะคะ ตัวนี้ปรับรอบได้ ปรับซ้าย ปรับขวาได้นะคะ นี่นะคะ แค่ดันไปเฉยๆอีกด้านหนึ่งเนาะ มีไฟ แอล อี ดี ให้นะคะ เวลาเราหันตอนมืดนะคะ จะได้เห็นนะคะ รอบนะคะ มีทั้งหมดสองรอบ อันนี้รอบเร็วนะคะ ดันลงมานะคะ มันทำมาแบบไหนนะคะ มันจะแน่นหน่อยนะคะ บางรอบบางรุ่นมันจะหลุดนะคะ อันนี้ก็เป็นรอบช้านะคะ เบอร์หนึ่ง ฟังจากจากเสียงนะคะ ชัดเจนเลย รอบเร็วนะคะ นี่นะคะ รอบช้า เร็วนี้คือจะแรงมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ มีโค้ดบอกนะคะ รอบช้านะคะ จะอยู่แค่ศูนย์ถึงห้าร้อยรอบต่อนาทีเท่านั้นนะคะ รอบเร็วศูนย์ถึงหนึ่งพันสี่ร้อยรอบต่อนาทีนะคะ เทคโนโลยี by Japan แท้ๆนะคะ ของแท้นะคะ ต้องมีโค้ดบอกนะคะ ของ ENZO นะคะ ตัวนี้นะคะ torque นะคะ ปรับมาใหม่มีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบห้า torque เลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะ จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ ปรับมาเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ไขควงธรรมดานะคะ อันนี้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเจาะปูนกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราใส่ดอกใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ใส่ง่ายๆเลยแค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็จับตรงหัวก็ได้นะคะ เราดัน หรือจะหมุนตรงหัวเพื่อใส่ดอกก็ได้นะคะ โอเค เริ่มเจาะปูนให้ดูเลยนะคะเจาะแป๊บเดียวเอง โอเคนะคะทวนราคาอีกรอบนึง ตัวสว่านแบต ENZO นะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าสิบสี่ โวลต์ ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ได้ชุดของแถมนะคะ สองอย่างนะคะ รวมเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ